flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องวันนี้ เรามีข่าวดีมาบอกสำหรับสาย อีบุ๊กนะคะ พี่เมฟเขาจัดโปรโมชั่นสัปดาห์หนังสือลดกระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียว งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมศุกร์นี้ จนถึงวันที่ สิบหก เมษายน ส่วนถ้าใครสนใจ อีบุ๊กของนามปากกาแค่ตัวเลขนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง โดยจะมีเรื่องบอสครับใจผมสั่น ตัวตายตัวแทน บันทึกรักของคุณป่า แล้วก็คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ อย่าลืมแวะเข้าไปดูไปชมกันได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย กับนิยายวายเสียงเรื่อง เก๊กของโกย ตอนที่ ยี่สิบสอง ตอน ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เก๊กฮวยพลาด ตั้งแต่วันนั้นที่ผมเผลอจูบกับเจ้าลูกหมาพันบางแก้วไป สายตาของเด็กนั่นก็ไม่เหมือนเดิม แววตาหวานเยิ้ม มันทำให้ผมแอบกลัว กลัวว่าจะตกหลุมที่ตัวเองขุดไว้จนขึ้นไม่ได้ พานให้กลับไปเจ็บปางตายเหมือนวันวาน เมื่อเด็กนั่นจากไป แม้จะรักมากแค่ไหน รู้สึกดีเท่าไหร่ เมื่อต้องห่างกัน มันก็แปรเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้น สู้อย่าได้รู้สึกอะไรไปมากกว่านี้จะดีสักกว่า เสียงสมาร์ทโฟนที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของผมดังขึ้น ทำให้ผมละสายตาจากเจ้าลูกหมาที่กำลังยกกล่องยาไปเก็บหลังร้าน มาสนใจสิ่งที่อยู่ในมือแทน และชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ทำให้ผมต้องพ่นลมหายใจออกมา ว่าไงมึง ผมถามพี่ชายแฝดคนละฝาออกไป เมื่อกดรับสาย มารดาบังเกิดเกล้ามึงจะมาถึงเย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาตรง ไปรับนางด้วย กูติดเวร นางไม่โทรมาบอกกูเองวะ ทำไมต้องฝากมึง ก็ตอนแรกใช่ปะ นางกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์มึงไง แต่กูดันติดเวร เลยโทรมาบอกมึงไปรับ เปลี่ยนเป็นเซอร์ไพรส์นางแทน ตอนเห็นลูกชายสุดที่รักไปรับไง มึงนี่นะ ไม่ได้บอกนางไงว่าไม่ว่าง กูไม่ว่าง แต่มึงว่างไง ทำไมต้องโทรบอกให้โดนบ่นวะ สมแล้วที่เป็นหมอเกียรตินิยม ผมแกล้งชมไอ้ก๊วยออกไป เออนะ นางก็แม่มึงเหมือนกันป่ะ ไปรับหน่อยจะเป็นไรไป ถือโอกาสเอาแฟนไปเปิดตัวด้วยเลยไง เสียงกลัวหัวเราะจากพี่ชายตัวดีดังลอดตามสายมา ไม่บอกก็รู้ว่ามันสะใจแค่ไหน ที่เห็นผมต้องมาตกอยู่ในสภาพกดดันเช่นนี้ อย่าให้ถึงทีมึงบ้างก็แล้วกัน ไอ้เก๊กฮวยจะหัวเราะจนฟันแห้งเลยคอยดู ไอ้เก๊กเก๊กเก๊กกูงานเข้าว่ะ ฝากด้วยนะมึง แล้วอย่าลืมพาแฟนไปเปิดตัวด้วยล่ะ พูดจบ ไอ้พี่ชายตัวดีของผมก็ชิ่งวางสายไปโดยที่ผมไม่ได้ตอบอะไรมันกลับด้วยซ้ำ แต่พอกลับมาคิดถึงสิ่งที่มันฝากไว้ ก็ถึงกับต้องพ่นลมหายใจออกมา พาเจ้าลูกหมาไปพบแพทย์หญิงกนิกาแล้วยังไงต่อ เพราะอีกไม่นาน เด็กนั่นก็ต้องจากไปอยู่ดี มีอะไรไม่สบายใจเหรอครับ คนที่อยู่ในความคิดของผมพูดออกมาทำให้จุดสนใจของสายตาเปลี่ยนเป็นใบหน้ายาวของเจ้าลูกหมาแทน คือเย็นนี้ต้องไปรับแม่ที่สนามบินอะไปด้วยกันป่ะ ผมเอ่ยชวนคนตรงหน้าทำให้เจ้าลูกหมายิ้มกว้างจนปากฉีกถึงรูหู เหมือนจะดีใจอะไรมากมาย หรือเจ้าเด็กนี่จะดีใจเพราะภารกิจใกล้จะจบแล้วนะ ไปครับ ไปด้วยอยู่แล้ว รอยยิ้มที่เปื้อนอยู่บนใบหน้า ประกอบกับน้ำเสียงตื่นเต้น มันทำให้ผมละสายตาออกจากใบหน้ายาวนั้นไม่ได้ มองด้วยแววตาแบบนี้ โกยจะคิดแล้วนะครับ ว่าเธอมีใจ ประโยคที่หลุดออกมาจากปากเจ้าลูกหมาทำให้ผมเรียกสติกลับมา บ้าไปแล้ว นี่ผมกำลังคิดอะไรอยู่ รู้ทั้งรู้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง ดึงสติกลับมาเก๊กฮวย ห้ามเผลอไผลเด็ดขาด ถ้าไม่อยากเสียใจ พอคิดได้เช่นนั้น ผมก็เดินเข้าไปใกล้เด็กหุ่นล่ำ ฟาดฝ่ามือลงไปยังไหล่กว้างของเด็กตัวสูงทันที โอ๊ย แก๊กเขินแล้วใช้ความรุนแรงเหรอครับ เสียงกลัวหัวเราะว่าออกมาแบบไม่จริงจัง ทำให้ผมฟาดฝ่ามือลงไปยังไหล่กว้างนั่นอีกครั้ง ก่อนจะพูดออกมา จะได้ตื่นไง ใจร้าย แต่ก็ยังน่ารักอยู่ดี เจ้าเด็กนั่นพูดจบ ก็เดินเอากล่องกระดาษไปเก็บไว้หลังร้าน แต่ทำไมใจผมต้องสั่นกับคำพูดเห่ยๆพวกนั้นด้วยนะ สิบแปดนาฬิกา ณ ท่าอากาศยาน ร่างระหงที่กำลังเดินออกจากช่องผู้โดยสาร มองมาที่ผมอย่างสงสัย ดวงตาเรียวมองผ่านผมไปยังเด็กตัวสูงที่ยืนอยู่ข้างๆ พลางยิ้มร้าย บ่งบอกว่าแพทย์หญิงต้องสัมผัสได้ ว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างผมตอนนี้มีสถานะเป็นอะไร คิดถึงจังเลยครับแม่ แต่ไม่รอให้แพทย์หญิงได้อ้าปากซักประวัติแฟนในพันธสัญญา ผมก็รีบโผล่เข้าไปกอดร่างระหงของมารดาผู้ชุบเลี้ยง ประหนึ่งว่าคิดถึงคุณเธอจับใจ หลบไปจ้ะ แต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาคือการผลักไส มือเรียวจับไหล่ของผมทั้งสองข้างไว้แน่นแล้วก็ดันออกให้ห่างจากนาง อย่างไม่ใยดี ไปเที่ยวหาสามีตั้งสองเดือน ไม่คิดถึงลูกชายอย่างผมบ้างเลยหรือไง ถึงได้กระทำการให้ผมเสียใจได้ถึงขนาดนี้ หนูโกยางใช่ไหมจ๊ะ ริมฝีปากบางถามไอ้เด็กตัวสูงที่ยืนอยู่ข้างๆผมออกมา พลางดวงตาเฉียวยังทอดมองใบหน้าเรียวนั่นแบบไม่กระพริบ ครับ ผมโกยาง แฟนเก๊ก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณแม่ ไอเด็กตัวสูงไม่ได้ตื่นเต้นแต่อย่างใด ซ้ำยังตอบกลับแพทย์หญิงออกไปด้วยแววตาเปล่งประกาย เป็นเหตุให้คนสวยที่จ้องหน้าเจ้าลูกหมาอยู่ยกยิ้มขึ้น ไม่เจอกันนานเลยนะเก๊ก แต่ยังไม่ทันที่จะมีใครได้พูดอะไร เสียงนุ่มทุ้มของหนุ่มหน้าใสที่ผมไม่ได้เจอมาเกือบสามเดือนก็ดังขึ้น พร้อมตัวผมถูกดึงเข้าไปสู่อ้อมกอดแกร่ง หน้าอกแน่นๆแบบไม่ทันตั้งตัว พี่คิดถึงจัง คนกอดผมไม่ยอมปล่อยว่าออกมา <coughs> จนกระทั่งเสียงกระแอมไอในลำคอของเด็กตัวสูงที่ยืนอยู่ข้างๆผมดังขึ้น อ้อมแขนแกร่งจึงได้คลายมือออกจากตัว แล้วก็หันไปฉีกยิ้มให้คนที่ส่งเสียงประท้วงก่อนหน้า หายไปนานเลยนะครับ พี่รัน ผมว่าออกมา ก่อนสายตาคู่คมจะหันกลับมามองผมอีกครั้ง ครับ มีงานที่นั่นที่ต้องสะสางน่ะ รอยยิ้มอันอบอุ่นประดับอยู่บนใบหน้าคมขณะพูด ช่างไม่ต่างเดิมเลยสักครั้ง ตั้งแต่เด็กจนโต <coughs> เสียงเจ้าเด็กตัวสูงดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้ผมรีบแนะนำเจ้าตัวออกมา ก่อนที่คอจะเจ็บเพราะการกระแอมไอหลายครั้ง พี่รันครับ นี่โกยาง แฟนเก๊กเองครับ สิ้นเสียงผมแค่นั้น หน้าที่ตึงเหมือนไปฉีดโบท็อกมาก็ยิ้มจนปากฉีกถึงรูหู เปลี่ยนอารมณ์ไวเหมือนเป็นไบโพล่า ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ โกยาง รอยยิ้มอันอบอุ่นหันไปส่งยิ้มให้เด็กตัวสูง ก่อนจะยื่นมือข้างขวามาเพื่อเป็นการทักทาย แต่เจ้าลูกหมากลับยกมือขึ้นไหว้ ก่อนจะลดมือข้างขวาลงมาจับมือของพี่รันที่ยังยกค้างกลางอากาศไว้ พร้อมเอ่ยทักทายออกมา ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณรัน เจ้าลูกหมาพูด พร้อมยิ้มกว้าง มือทั้งสองข้างของสองคนก็ยังไม่ยอมปล่อยออกจากกัน ซ้ำยังเขย่าขึ้นลงอยู่อย่างนั้น สายตาที่มองกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ถ้าอยู่ในการ์ตูนแล้วก็ ก็คงส่งสายปลาฟาดให้กันไปแล้ว และหากว่าเป็นปลาทอง จ้องกันขนาดนี้ ก็คงต้องมีตั้งท้องกันบ้างแหละ แม่ครับ เรากลับกันเลยไหมครับ หรือแม่จะไปไหนต่อ เมื่อบรรยากาศตรงหน้าดูมาคุ ผมจึงรีบถามคนสวยที่ยืนสังเกตการอยู่ข้างพี่นิรันดร์ออกไป ทำให้สองคนตรงหน้ายอมปล่อยมือกัน แต่สายตาคนทั้งสองก็ยังคงฟาดฟันกันอยู่ดี สองคนนี้เขาไปโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนนะ กลับบ้านจ้ะ แม่ชวนตารันไปทานข้าวที่บ้านด้วย แต่พี่เขาเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ สะดวกเหรอครับ ผมถามออกไป ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ผู้ชายหุ่นล่ำตรงหน้ากลับบ้านด้วย แต่บางทีพี่เขาอาจจะเหนื่อย เพราะนั่งเครื่องมาเกือบห้าชั่วโมง ไม่เหนื่อยครับ พี่อยากไป คนตัวสูงรีบตอบกลับมา ก่อนจะหันไปจ้องเจ้าลูกหมาที่ยืนอยู่ข้างผมอีกครั้ง งั้นเราก็รีบกลับเถอะจ้ะ แม่โทรบอกป้าละไมเตรียมกับข้าวไว้แล้ว ท่าทางและแววตาของแพทย์หญิงกนิกาทำให้ผมได้กลิ่นอะไรแปลกๆ แต่ก็ต้องสลัดความคิดนั้นทิ้งไป เมื่อมือของผมได้รับไออุ่นจากมือของใครอีกคน มือข้างนี้โกยขอกุมมือเธอไว้นะครับ เจ้าลูกหมาทอดสายตาเรียวไปยังมือข้างซ้ายของผม ที่ถูกกุมไว้ด้วยเจ้าตัว ส่วนข้างนี้ เดี๋ยวโกยรับผิดชอบเจ้านี่เอง แล้วก็ยกมือข้างขวาขึ้นมาแย่งกระเป๋าเดินทางของแพทย์หญิงออกจากมือผม ไปถือไว้ ก่อนจะเดินตามมารดาผู้ชุบเลี้ยงไปยังรถที่จอดอยู่ การมีใครดูแลเอาใจใส่แบบไม่ต้องร้องขอ มันก็รู้สึกดีแบบนี้นี่เองสินะ ไออุ่นจากฝ่ามือหนา แววตาอ่อนโยนจากการดูแลเอาใจใส่ มันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน ถึงเด็กตัวสูงจะบอกว่าใจเด็กช่างหนักแน่น แต่เมื่อมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในภายภาคหน้า คำว่าไม่มีวันเปลี่ยนใจ มันก็คงไม่มีอยู่จริง ความรู้สึกดีๆที่กำลังก่อตัวขึ้น สู้ปัดทิ้งไป ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมซะดีกว่าปล่อยให้มันถลำ แล้วก็กลับมาเจ็บเหมือนวันวานที่เคยผ่านมา พี่คะ เปิดใจให้ลูกเราหน่อย แสนดีขนาดนี้ เห็นใจเจ้าโกยบ้างเถอะพี่เก๊ก เอาละค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ